Hallo, guten Morgen, herzlich willkommen zum Deutschlernen mit อาจารย์คำธร TDKS นะครับ Wir werden heute etwas mit der Prüfung Start Deutsch A1 beschäftigen. วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าข้อสอบ part ฟังในการสอบ Start Deutsch A1 มีอะไรบ้างนะครับ ในการสอบ Start Deutsch นะครับ อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ Es gibt vier Teile มีอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ นั่นก็คือฟังพูดอ่านเขียนเลยสำหรับวันนี้เราจะมาโฟกัสกันเฉพาะ im Teil Hören รูปแบบของการสอบ part ฟังนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 ข้อนะครับ ซึ่งให้เราฟังแล้วก็ตอบคำถามนะครับ โดยการกากบาท ankreuzen นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเลยในการทำแต่การฟังให้เข้าใจ นั้นเราจะต้องตีโจทย์ให้ได้ก่อนว่าแต่ละข้อถามอะไรเราบ้างนะครับ Nummer 1 ข้อที่ 1 นะครับคำถามเขาถามว่า Wo gibt es Kleidung für Kinder? Wo gibt es Kleidung für Kinder? ระหว่าง choice A im ersten Stock, B im zweiten Stock, C im vierten Stock นะครับคำว่า wo แปลว่าที่ไหน gibt es เป็นสำนวนแปลว่ามีอยู่นะครับ Wo gibt es แปลว่ามีอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ สิ่งที่เขาถามก็คือ Kleidung für Kinder แปลว่าเสื้อผ้าเด็ก เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เขาเช็คให้เราฟังดูนะครับว่าเราจะทราบไหมว่าถ้าเราอยากจะซื้อเสื้อผ้าเด็กเราต้องไปชั้นที่เท่าไหร่ ข้อแรกสถานการณ์อยู่ในห้างนะครับ ถามว่าซื้อเสื้อผ้าเด็กต้องไปชั้นที่เท่าไหร่ แต่มาข้อที่ 2 สถานการณ์อยู่ในร้านอาหารครับ Nummer 2. Was bestellt die Dame? Was bestellt die Dame? Switchen ระหว่างคำตอบนะครับ A. Hähnchen, B. Fisch und C. Salat คำว่า was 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 แปลว่าอะไร ส่วน bestellt มาจาก verb คำว่า bestellen was bestellen แปลว่าสั่งอะไร เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 เขาถามว่า die Dame was bestellt die Dame? Die Dame แปลว่าสุภาพสตรีนะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในร้านอาหารเนี่ยสั่งอะไรทานนะครับ ระหว่าง A Hähnchen ไก่นะครับ B Fisch ปลา oder C หรือว่า choice ที่ 3 Salat ก็คือสั่งสลัดนั่นเอง ข้อที่ 3 เป็นเรื่องของเวลานะครับคำถามถามว่า Nummer 3 Wie lange hat das Museum am Mittwoch geöffnet? Wie lange hat das Museum am Mittwoch geöffnet? นะครับคำว่า wie lange คือ how long นะครับ นานแค่ไหน hat blah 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 geöffnet แปลว่าเปิดจนถึงเมื่อไหร่นั่นเอง สิ่งที่ถามคือ das Museum am Mittwoch am Mittwoch ก็คือในวันพุธนะครับ เราต้องโฟกัสว่าคำถามเขาถามว่าในวันพุธเท่านั้นนะครับ วันอื่นไม่เอานะครับ Das Museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ Choice นะครับ A bis 15 Uhr เปิดจนถึงบ่าย3 B bis 18 Uhr เปิดจนถึง6โมงเย็นนะครับ Oder C bis 22 Uhr เปิดจนถึง4ทุ่มเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าจะเป็น A B oder C. Nummer 4. Welchen Sport empfiehlt der Arzt? Welchen Sport empfiehlt der Arzt? Der Arzt แปลว่าหมอ แสดงว่าถ้าเกิดเราไปหาหมอ เราจะคุยกับหมอรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เขาต้องการเช็คความรู้พื้นฐานเรา Welchen Sport Sport แปลว่ากีฬา Welchen Sport แปลว่ากีฬาประเภทไหน Empfiehlt เป็น verb ที่มาจาก empfehlen empfehlen แปลว่าแนะนำนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำถาม Nummer 4 Welchen Sport empfiehlt der Arzt ถามเราว่าหมอแนะนำให้เล่นกีฬาประเภทไหนนั่นเองนะครับคำตอบก็มี 3 ทางเลือกเหมือนเดิมนะครับ A B oder C ระหว่าง A Fahrradfahren B Fußball oder C Laufen A Fahrradfahren ก็คือปั่นจักรยาน B Fußball แน่นอนก็คือหมอแนะนำให้เล่นฟุตบอล oder หรือว่า C Laufen Laufen ก็คือการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ Nummer 5 Wo macht Familie Bauer Urlaub? Wo macht Familie Bauer Urlaub? คำถามที่ 5 ถามว่า Wo macht มาจาก wo machen แล้วก็ bla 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 Urlaub แปลว่า ครอบครัวหรือว่า Familie Bauer เนี่ยจะไปลาพักร้อนที่ไหนนั่นเองนะครับ ระหว่าง choice A am Meer B bei Verwandten oder C zu Hause Am Meer ที่ทะเล bei Verwandten ไปเยี่ยมญาติ C zu Hause ไม่ได้ไปไหนนะครับ zu Hause อยู่บ้าน Aufgabe 6. Wie lange dauert der Flug nach München? Wie lange dauert der Flug nach München? คำถามถามว่า Wie lange dauert คำว่า dauert เป็น verb มาจาก infinitive dauern d a u e r n dauern แปลว่าดำเนิน หรือว่าใช้เวลานั่นเอง เพราะฉะนั้น wie lange dauert แปลว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ สิ่งที่ถามคือ der Flug nach München der Flug ก็คือเที่ยวบิน nach München เที่ยวบินที่จะไปมิวนิกเนี่ยใช้เวลาบินนานแค่ไหน Choice A เขาบอกว่า 30 Minuten 30 Minuten B 45 Minuten 45 Minuten oder C 50 Minuten A 30 Minuten 30 นาที B 45 Minuten 45 นาที หรือว่า C 50 Minuten 50 นาที เสร็จแล้วครับ ตัวอย่าง Sechs Aufgaben ลองพิจารณาลองฟังกันดูนะครับว่ายากหรือง่าย คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ แล้วมีคำถามถามกันได้เลย เดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบสำหรับวันนี้น่าจะแค่นี้นะครับ เป็นน้ำย่อยสำหรับ part ฟัง 6 ข้อแรกจาก 15 ข้อของการสอบ Start Deutsch A1 Tschüss, viel Spaß!